รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
What's the meaning of life? To fight for what is right. ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free วันที่ถูกเอาเปรียบจากผู้มีอำนาจ คนธรรมดาหัวใจใหญ่ตะโกนลั่นสนามรบ แม้จะเป็นรองทุกด้านทั้งเงินอำนาจและอาวุธ เราจะสู้ เราจะไม่หนี เพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องตาย แต่ไม่ใช่ทุกคนได้ใช้ชีวิตทำสิ่งที่ถูกต้องหนีวันนี้เราอาจรอด แต่รอดแบบโดนเอาเปรียบตายอย่างมีเกียรติดีกว่า จงตะโกนลั่นฟ้าว่า คุณเอาชีวิตเราได้ แต่คุณไม่มีทางเอาอิสรภาพของเราได้ ชื่อเสียงเงินทองมาแล้วก็ไป แต่พี่น้อง ความดีที่เราจัดไปจะก้องกังวานตลอดไป และเราควรรักความสงบ แต่รบเมื่อจำเป็น ตลอดชีวิตผู้ชายที่ดีควรถือคติง่ายๆ รักครอบครัวและปกป้องแผ่นดินแม่ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้ไง สู้เพื่อเธอ สู้เพื่อความถูกต้องเท่าเทียมและบ้านเกิด คืนนี้เรื่องราวของนักสู้ชีวิตซ่า เพราะความบ้าเท่านั้นจะเปลี่ยนโลก สวัสดีครับพี่น้อง ผมแชมป์พีรพลเอื้ออาริยกูล Sport Mafia กีฬาตัวพ่อคืนนี้จะปลุกพลังให้คุณทำดี เพราะสิ่งที่มันมีความหมายอย่างแท้จริงไม่มีวันมาแบบง่ายๆ ในโลกกีฬา ห้าสิบสี่ ปีก่อนคนดูถูกคนผิวเข้มสุดๆ กีฬาบาสเกตบอลมีกฎที่ไม่ได้เขียนแต่รู้กันว่าตัวจริงต้องผิวขาว แต่โค้ชดอนแฮสกินส์รับไม่ได้และอย่าปฏิวัติวงการบาส ส่งห้าผู้เล่นตัวจริงผิวเข้มหมดในรอบชิงอึ้งกันหมด และหลังชนะเกมนั้น โลกยัดห่วงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เจ็ด ปีหลังสู้เพื่อความเท่าเทียมของสีผิวบิลลี่จีน อดีตนักเทนนิสหญิงมือหนึ่งน้อยใจเอ๊ะทำไมเงินรางวัลผู้ชายหญิงไม่เท่ากัน สู้กันในสงครามไม่พอซะแล้วศึกนี้นอกสนามเพื่อผู้หญิงจัดศึกสงครามแห่งเพศที่เธอลงแข่งกับอดีตมือหนึ่งชายที่เคยหยามว่าผู้ชายยังไงก็เหนือกว่า เธอชนะ และวันนี้สี่รายการใหญ่หญิงชายเงินรางวัลเท่ากันแล้ว ชนะเลิศ French Open สี่สิบสี่ ล้านบาท Wimbledon ห้าสิบเอ็ด ล้าน Australian Open ห้าสิบหก ล้าน และ ยู เอส Open หกสิบเจ็ด ล้าน แต่ยังมีงานอีกมาก เพราะวันนี้ขนาดนักฟุตบอลเคเบอร์นิกที่เพิ่งไม่ยอมยืนตรงเคารพเพลงชาติเมกันเพราะเชื่อว่าชาติรังแกคนผิวเข้มที่ไม่ใช่ผมทอง วันนี้ตกงานกลายเป็นคนไร้ทีม แต่เขาได้ปลุกให้คนทั้งโลกตื่นว่าปัญหาสีผิว สีผม เชื้อชาติยังมีอีกโคตรมาก ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คนพูดอาจตายได้ในไทยแลนด์ วสันต์ สิทธิเขตต์ เชื่อว่าอาวุธที่ดีที่สุดไม่ใช่เครื่องบินปืนกลระเบิดเรือดำน้ำแต่คือศิลปะ
แชมป์จัดไป